ครับจากสายของคุณหรั่งนั่นเองครับคุณหรั่งนะครับปัจจุบันนี้อายุ 42 ปีนะครับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณหรั่งเนี่ยเจอด้วยตนเองนะครับย้อนกลับไปโอ้โห 24 ปีที่ผ่านมาคุณผู้ฟังนานมากนะฮะบางคนที่ฟังอยู่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดเลยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดสมุทรสงครามครับคุณหรั่งให้ชื่อเรื่องนี้ว่าไม่อยากตายนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณหรั่ง
สวัสดีครับผม
นะฮะโอ้โหคุณหรั่งก่อนอื่นเลยอย่างแรกนะฮะก่อนที่จะคุยกันขออนุญาตทักนิดนึงนะฮะเสียงหล่อมากเลยอะ
ครับผม ขอบคุณครับ
นะฮะคุณหรั่งตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ
จังหวัดสมุทรสงครามนะครับคุณหรั่งเรามาว่าถึงประสบการณ์เรื่องนี้ดีกว่าครับย้อนกลับไปนานมาก24
ครับผม
ปีนู่นแหละนะฮะ
ครับผม
ยังจำเรื่องราวเหตุการณ์ในวันนั้นได้เป็นอย่างดีถูกต้องไหมครับ
ครับผมจึงจำได้เป็นอย่างดีฮะ
นะฮะเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับไหนลองพาผมพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปช่วงเวลานั้นหน่อยสิครับ
ตอนนั้นต้องย้อนไป20กว่าปีแล้วนะ
อือฮึ
โดย เรื่องที่เกิดนี่คือ24ปีแล้วแต่ต้องย้อนกลับไปก่อนเพราะว่าสมัยนั้นน่ะ ต้องจินตนาการก่อนนะครับจังหวัดสมุทรสงคราม
ครับ
เป็นจังหวัดที่มีแต่สวนมะพร้าวค่อนข้างเยอะ
อืมอืมอืม
เป็นจังหวัดที่จะมีสวนค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับยุคนั้นสมัยนั้นก็จะไม่ค่อยมีไฟนะครับไฟทางเนี่ยตัดปัญหาไปเลยคือไม่มี
อืม ครับ
บ้านผมห่างจาก ตัวเมืองนะครับ17กิโล
ครับ
ในการไปมาต้องใช้เวลา17กิโลนะครับ
อืม
ย้อนกลับไปนะครับตอนนั้นพ่อแม่ผมมาทำงานก่อสร้างนะ
ครับ
ทำงานก่อสร้าง
อือฮึ
คือต้องเล่าคร่าวๆก่อนว่า ต้นเหตุสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่จนนะฮะ
อืม
พอเราจบม.3 ปุ๊บเนี่ยพอจบม.3 ปุ๊บเนี่ยมันไม่มีเงินที่จะส่งลูกให้เรียนต่อผมมีพี่น้องหมด3คน
ครับ
นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เรียน
อืม
ก็ต้องออกมาช่วยกันทำก่อสร้างนะฮะ
ครับ
น้องพอจบม.3 เขาไม่ได้เรียนเหมือนกันเขาต้องมา
อือฮึ อืม
ทำงาน โรงงานตั้งแต่อายุ16ปี
ครับ
นะครับ พอดีจังหวัดสมุทรสงครามกับสมุทรสาครเป็นเขตติดต่อกัน
อือฮึ
นะครับ เวลา คนที่จะทำงานก็ต้องนั่งรถเมล์ไอ้รถโรงงานไปทำที่สมุทรสาครคือทำปลาอะไรเงี้ย
ครับ
โดยการที่ถ้าเด็กเขาไม่ถึง8ปีก็จะเป็นการทำเหมา
อืม
นะ ยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย น้องผมก็ไปทำงานกับแม่เหมือนกัน แต่พ่อผมมาเหมางานก่อสร้างอยู่ช่วงนั้นก็มีลูกน้องอยู่
ครับ
3-4 คนที่อาศัยอยู่
อืม
บ้านผมเนี่ยจะเป็นต่อเติมหลังๆเพื่อให้เป็นสังกะสีกั้นและให้คนงานก่อสร้างอยู่
อืม ครับ
นะครับ
อือฮึ
ทีนี้น้องผมก็ไปทำงานที่ โรงงานหนึ่ง
อืม
ต้องตอนเช้า7 โมงเช้าต้องออกพร้อมแม่แหละแล้วก็นั่งรถไป
ครับ
พอจะกลับก็4 ทุ่มเพราะเราต้องทำโอ
อืม
นะครับ ก็จะทำอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรประจำวันจนมาอยู่วันหนึ่งนะครับน้องผมเนี่ยก็มีเพื่อน ที่สนิทกัน
ครับ
แล้วก็เอาพามาอยู่ที่บ้านเป็นผู้หญิงนะฮะ
อืม อือฮึ
แล้วก็ ก็ทำงานไปเรื่อยก็จนมีความรัก
อา
นะครับซึ่งเป็นความรักระหว่างหนุ่มสาวนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะ
ครับ
ไปเช่าห้องอยู่ด้านนอกโดยที่เอาเพื่อนไปด้วยแล้วก็ไปเช่าบ้านห้องอยู่ด้านนอกเพื่อจะได้คบหากันได้สะดวกขึ้น
อืม ครับ
เพราะตอนนั้นเด็กพ่อแม่ก็ยังไม่อยากให้มีครอบครัวนะครับ
อืมๆๆๆ
ส่วนผมไม่รู้รายละเอียดตรงนั้นเลย
ครับ
แล้วต่อมาเนี่ย ก็มีการ อยู่กินด้วยกันนะครับใช้คำนี้แล้วกันอยู่กินด้วยกันแล้วก็มีการท้อง
อืม อืมๆอืม อืม
โดยที่ครอบครัวไม่รู้เลยไม่มีใครรู้เลย
ครับ
ต่อมาก็ สืบทราบว่าผู้ชายคนนี้ มีภรรยาแล้ว
อ๋อคนที่มาคบกับน้องเรานี่นะอะฮะ
ใช่ครับตามีภรรยาแล้วน้องผมครับเพื่อนก็เลยกลับมาอยู่บ้านด้วยความประชด
ครับ เออ
มีปากเสียงแล้วกลับมาอยู่บ้านด้วยความประชด
ครับ
พอกลับมาอยู่บ้านปุ๊บ ได้2-3 วันก็คำว่าประชดของเด็ก ซึ่งไม่รู้หรอกว่า อนาคตอะไรจะเกิด
อืม
ก็มีการได้พูดคุยกันแล้วก็ประชด
อืม
โดยการ กินน้ำยาล้างห้องน้ำ ไปครึ่งแก้ว
โอ๊ย
เล็กๆครับถือว่า
ครับ
เป็นอะไรที่แบบ อันตรายมาก
อาใช่ท้องด้วยเออ
ผมพูดได้เลยอันตรายมาก
อืม
นะครับถ้ากินยาอย่างอื่นเราสามารถล้างท้องแล้วออกมาหายได้เลย
อืม
แต่ถ้าคุณกินน้ำยาล้างห้องน้ำผมบอกเปอร์เซ็นต์รอดคุณไม่มี
ครับ
ผมพูดได้เลย 100% ว่าเปอร์เซ็นต์รอดคุณจะไม่มีเลย
อืม
พอกินไปปุ๊บวันนั้นช่วงเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่ม
ครับ อืม
กินแล้วก็มีเสียงแก้วตก เป้ง
อืม
เราก็วิ่งออกไปดูกัน
ครับ
พอวิ่งไปดูน้ำลายก็ฟูมปากแล้ว ก็มีการตอนนั้นก็พ่อก็เอารถออกเลยเราก็อุ้มน้องแล้วก็ขึ้นหลังรถไป
อืมๆ ครับ
แล้วก็ขับไปเลยเพื่อไปโรงพยาบาล
อือฮึ อืม
อย่างที่ผมพูดใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะเพราะ17 กิโล
ครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บก็เข้าห้องไอซียูทันทีก็มีการล้างท้องแต่ก็
อืม
ไม่ทันนะครับ
เหรอ
แต่ก็ยังยื้อชีวิตได้ ยังยื้อชีวิตอยู่ได้นะครับ
อืม ครับ
วันแรกก็ยังมีการพูดคุยกันได้นิดๆหน่อยๆคือส่งเสียงได้
อืม
ออกเสียงได้นะครับจะอยู่ในห้องไอซียูนะ
ครับ อืม
พอหลังจากนั้นก็จะมีการที่พูดไม่ได้ละ
อาการเริ่มทรุด
มีการพูดไม่ได้ละ
ทรุดหนักลง
เพราะว่าน้ำยาเนี่ยมันกัดตั้งแต่ปาก
อืม
ลำคอแล้วลงไปถึงกระเพาะเลยแล้วมันจะเริ่มเน่า
ครับ ครับ
นะครับและกินอะไรไม่ได้โดยต้องเจาะคอแล้วเราจะใช้วิธีการเขียน
เออ อืม
นะครับวิธีการเขียน
อือฮึ ครับ
ทุกครั้งที่เขียนเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่า
อือฮึ
น้องเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่อยากประชดแล้วอะไม่อยากทำแบบนี้ไม่อยากทำแบบนี้ละไม่อยากทำแบบนี้ละ
ครับ อือฮึ อืม
เราก็พยายามให้กำลังใจทุกคนพยายามให้กำลังใจ
ครับ
แต่ทุกครั้งที่การมองกันนี่พยายามยิ้มให้ได้มากที่สุด
อืม
ทั้งที่รู้ว่าอนาคตอะไรจะเกิดก็แล้วแต่นะ
ครับ
ก็มีการ น้องผม อยู่ได้28 วัน
โอ้โฮ
วันที่28นะครับวันที่28เขียนก่อนจะตายว่า หนูไม่อยากตาย
อืม
นะครับ
ครับๆอะฮะ
หนูไม่อยากตาย นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวผมเลย
ครับ
นะครับพอเล่าเรื่องนี้มันก็นั่นนิดนึง
เข้าใจเข้าใจครับอืม
เรามีความรู้สึกว่า เด็กที่ประชดชีวิตเนี่ยทำแบบนี้ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลย
อืม
แต่พอถึงวาระสุดท้ายที่จะต้องไปจริงๆ
ครับ
แกก็สู้มา28 วันแล้วก็บอกว่าหนูไม่อยากตาย
อืม
แล้วก็เสียชีวิตโดยที่เขียนใส่กระดาษไว้
อืมอือฮึ
พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มีการ รับศพจากโรงพยาบาลนะ
ครับ
อีกวันหนึ่งเราก็รับศพจากโรงพยาบาล
อือฮึ
ก็เราก็ใช้รถของน้านะครับ
อือฮึ
ซึ่งอาชีพของพวกผมพี่ป้าน้าอาก็จะรับเหมาก่อสร้างกันอยู่แล้ว
ครับ
เอารถของน้านะครับ ไปรับ
อืม
พอไปรับที่โรงพยาบาลปุ๊บเนี่ย เราก็ขับกลับจากโรงพยาบาลมาบ้านนะแต่รถคันนี้เครื่องเสียงนะต้องบอกเลยว่าเครื่องเสียงพังนะครับไม่ติดเลย
อือฮึ
เดี๋ยวผมบอกก่อนไม่ติด
เครื่องเสียงไม่ติดอืมอืม
เครื่องเสียงรถนะครับพัง
อา
เราก็ขับรถจาก ที่โรงพยาบาลมาถึงบ้านพอมาถึงบ้านปุ๊บเครื่องเสียงดังตูมเลย
ครับ โอ้โฮ
ปึ้งขึ้นมาเลย
ติดขึ้นมาหน้าตาเฉยงั้นเลยเหรอ
เป็นอะไร ติดขึ้นมาแบบว่าทุกคนในงาน ไม่ต่ำเยอะมากอะไม่ 20-30 คนนะเยอะมากอะตกใจจนที่ต้องถอยหลังจากรถแล้วก็ว่ามาดูรถว่า
เออๆ ครับๆอืม
รถที่เครื่องเสียงมันพังอะมันเมื่อก่อนมันเป็นเทปอะมันไม่มีอะไรเลยอะมันเปิดเอแล้วก็ตูมขึ้นมา
เออๆ เออ ครับ
ทุกคนตกใจหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
เออ
ก็มีคนพูดว่าอ๋อสงสัยจะ ดีใจที่ได้กลับบ้านนะเราก็ว่าไง
อืม
ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรก็โอเคดีใจได้กลับบ้านก็เอาศพเข้าตามปกติก็มีการรดน้ำศพปกติ
อืม อืม
ก็วันแรกก็ยังไม่ได้เอาลงโลงนะต้องกางมุ้งให้นอนก่อน
ครับ
นะครับเป็นกางมุ้งให้นอนก่อน กางมุ้งเสร็จ นะครับก็มีการรดน้ำศพนะครับแล้วก็เอาศพ
อืม
นะครับเข้าโลง
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ได้ประมาณ7 วันนะครับแล้วก็เอาไปเผาที่วัด
อืม ครับ
พอไปเผาที่วัดเนี่ย วันที่เผาอ่ะ มีความรู้สึกว่าพระองค์หนึ่งบอกว่าสัปเหร่อเนี่ยบอกว่า ศพไม่ไหม้
ศพเผาไม่ไหม้
ศพไม่ไหม้เพราะว่ามีการห่วง
อ๋อ
นะครับใช้คำว่าห่วง
อืม ครับ
ก็เลยมีการว่าพ่อแม่แล้วก็รวมทั้งตัวผมไปยืนพูดหนาเมรุนะ
อืม้ อืม
ให้เตาเผานะ ว่าให้ไปที่ชอบที่ชอบไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งก็ไหม้ตามปกตินะฮะ
อืม
เราก็โอเคพอกระดูกกลับมาบ้านนะ
ครับ
พอกระดูกกลับมาบ้านเนี่ย เรื่องที่ตามมาก็คือว่า คนเราเนี่ย3 วัน 7 วันเนี่ยจะต้องกลับมาเก็บของ อันนี
กับ้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
อา
ผมจะบอกอธิบายความเชื่อส่วนบุคคลวันแรกจะกลับมาปุ๊บก็เอากลับมา พอมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ย คืนแรก
อือฮึ
นะครับผมก็เปิดประตูเข้าห้องต้องอธิบายนะบ้านผม
ครับ อืม
ห้องผมจะอยู่หลังบ้านสุดเลยแล้วก็มีห้องครัวกับห้องน้ำที่อยู่โซนเดียวกัน
อืม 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 ครับ
ส่วนหลังบ้านก็จะเป็นห้องคนงานก่อสร้างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ขั้นต้นนะ
อืม
เนี่ย ทีนี้ผมเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเอ้า มุ้ง กลางศพนี่
มุ้งที่เคยกางศพน้องอยู่
เอามา ใช่ครับใช่ครับเอามากางให้ผม
อา
ผมก็ถามเอ้า
ฮะ
แม่ทำไมเอามุ้งกางศพมามองมากางอะ
ครับ
ความตกใจเพราะผมเป็นคนกลัวอยู่แล้วเป็นกลัวอยู่แล้ว
เออเออเออ
เราก็ว่ามันบอกเขาก็เลยว่ามุ้งผมมันไม่เก่าแล้ว
อ๋อ
มันขาดก็หนังยางรัดอ่ะใช้คำว่าหนังยางรัดเพราะว่ามันเก่าแล้วตอนนี้มุ้งมันมุ้งใหม่
ครับ เออ อืมอืม ครับ
ที่มันนอนคนเดียวได้สบายๆแล้วก็เตียงนอนสบายๆโดยที่ไม่ต้อง
อืม
กลัวยุงแล้วเป็นมุ้งใหม่
อืม อืม
ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเป็นมุ้งน้องแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยแค่กลางคือศพคืนเดียวเอง
ครับ
พี่ลองคิดเอานะจินตนาการดูว่าผมก็ใจเต้นตุบแล้วก็ไม่อยากนอนนะเอาตรงๆนะ
อืม ครับ เออๆใช่
เอาตรงๆเลยคือไม่อยากนอนแล้วห้องผมมาก็ห้องครัวคือบ้านผมไม่มีฝ้าเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ครับ อืม
ถ้าเปิดไฟตามด้านนอกมันจะสว่างสลัวเข้ามาในห้อง
อา
นะครับเพราะว่าฝ้ามันจะไม่มี
ครับ
เราก็ไม่เป็นไร ถือว่า มุ้งน้องเราก็แล้วกันเราคิดอย่างนั้นนะ
อืมๆ
คิดอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่อยาก <laughs> ได้หรอกบอกตรง
อืม อืม
ก็ไปนอน
ครับ
คืนแรกก็ไปนอน
ครับ
นะครับ พอนอนได้จนช่วงดึกๆอ่ะ
อือฮึ
มันนอนไม่หลับอะครับมันมีความรู้สึกว่ากังวลนะ
ครับ
นอนไม่หลับเต็มที่อ่ะพอเราลืมตามาเหมือนมันมีคนเดินในห้องรอบมุ้งอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราคิดว่ามัน คงไม่มีอะไรมากอะไรประมาณนี้ก็คิดเองจินตนาการเองก็ห่มผ้าแล้วก็นอนไปไม่ได้คิดอะไร
ครับ อืม
คืนแรก แล้วเราก็มาคุยกันตอนเช้ากับพ่อกับแม่ว่าแม่เมื่อคืนยังมีความรู้สึกแบบเนี้ย
อืมๆ
เขาก็บอกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก แต่พ่อเขาก็พูดว่าไม่มีอะไรหรอกเพราะเมื่อคืน น้องผมก็เอามือมาลูดมุ้งเหมือนกัน รอบมุ้งเหมือนกัน
อะฮะ
ผมรู้สึกก็โอเคมันก็น่าจะมีส่วนนะเราคิดอย่างนั้น
ครับ อืม
พอคืนที่สองนะ
ครับ
เวลาประมาณ 4 ถึง 5 ทุ่มนะครับ
อืม
ช่วงเวลาที่เลิกงาน จะได้ยินเสียงทุกครั้งนะครับเปิดประตู หน้าบ้านนะครับ
ครับ
ปิดประตู
ครับ
แล้วก็เดินไปที่ห้องตัวเองแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ปิดประตู
อา ครับ
แล้วก็เก็บของ
อ้อ
แล้วก็เปิดประตู
อ้อ
นะครับ แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็อาบน้ำ
โอ้โฮ คือใช้ชีวิตเป็นกิจจะ
นะครับ ใช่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 ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นใช้ชีวิตประจำวันที่เคยใช้เลย
เออ เอ
ใช่ไหม
อๆๆๆ
ผมไปพูดให้ฟังมันแล้วแต่ความเชื่อนี่ผม
อืมๆๆ
พูดให้ฟัง
ครับ
คือผมก็ จะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแล้วก็ออกจากห้องน้ำก็จะเข้าห้อง
อืม ครับ
เปิดประตูปิดประตู
อืม อืม
ออกจากห้องมานั่งกินข้าว
ครับ
2-3 วันติดนะ 2-3 วันติด
โอ้
เป็นแบบนี้ 2-3 วันติด
ครับ
แล้วผมคืนน่าจะเป็นคืนที่ 4ที่ 5เนี่ยไม่แน่ใจนะ
อือฮึ
ก็ได้ยินอย่างนี้ทุกคืนจนทุกคนคิดว่าเป็นกิจวัตรประจำวันแล้ว
ครับ
ก็กลัวแหละจะบอกว่าไม่กลัวมันก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็
อืม
ห้ามไม่ได้
อืม
ผมก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไร
ครับ
รู้สึกจะเป็นคืนที่5นะไม่เดาไม่พลาดนะก็จะมี
เออ
ผม ได้ยินเสียงเปิดประตู แล้วก็ปิดประตู
ครับ
แล้วพอเราเหมือนจะขยับหัวขึ้นไปดูว่า มีใครเข้าห้อง
อืม
ทีนี้ ผมก็ได้ยินเสียงพอจะขยับนิดเดียวก็ได้ยินเสียงตบเตียงปังปังปัง3 ที
ตบมาจากในห้องน้องอะนะ
ตบจากห้องผมเนี่ยพี่ตบเตียงอ่ะ
โอ้โฮ อ้อๆๆครับๆอืม
ตบแรงๆนะ เตียงที่เป็นไม้นะ แรงๆถือว่าตกใจเลย
เออ
ดังดังทุกคนได้ยินหมดเลย
ครับ
ปังปังปังแล้วก็โดดขึ้นคร่อม
อืม
โดดขึ้นคร่อมโดยการ จับมือสองข้าง
เออ
นะครับแล้วก็จับหัวกด
ครับ
ทุกอย่างเหมือนโดนเรามือกดทุกส่วนในร่างกายขยับไม่ได้
อืม
แต่เราลืมตามานี่เราเห็น
เห็นเป็น
เป็นน้องเรา นั่งทับเราอยู่แล้วก็หัวเราะ
อ๋อ เออเฮ้ย
ผมก็เลยต้องพูด
ครับ
พี่มันจะแต่มันก็กลัวนะจะบอกว่าไม่กลัวไม่ใช่นะมันก็ตกใจนะ
เออ อืมๆ
ผมก็เลยพูดรู้ไปสองสามคำว่า บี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 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นนะ
อืมๆ
โอเคนะไม่เล่นไม่เล่นนะกลัวเหมือนกันนะก็บอกประมาณนี้
ครับ อืม
แล้วก็หลุดออกไป แล้วผมก็พอรู้สึกโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบช็อกนะ
อาช็อกสิ
ช็อกอยู่สแตนอยู่พักนะ
อืม
ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่ช่วงนั้นนะแต่ว่ามันก็เป็นช่วงสั้นๆแล้วก็
ครับ
ผมก็ ฝืนทนแล้วก็คุมโปงแล้วก็นอนไปเลย
อือฮึ
ผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
อืม
เราก็ตอนเช้ามาเราก็ มาถามว่าอ้าวเห็นคนงานพ่อหลังบ้านว่าเอาจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ครับ
กลับทำไมอ่ะบอกอยู่ไม่ได้หรอก เมื่อคืนก็ได้ยินบอกอย่างนี้ที่คุยอ่ะที่เรียกอ่ะก็ได้ยิน ตอนที่ตบเตียงก็ได้ยิน
เออ เออ
แล้วที่เดินในบ้านนะก็ได้ยินอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
วันดีคืนดีเดินออกมาข้างนอกเขาก็เห็น
เออ
เดินมาหลังบ้านเขาก็เห็นว่าออกมายืนหลังบ้าน
อืม อืม
เขาอยู่ไม่ได้เหมือนกันอยู่ได้ประมาณช่วงไม่เกิน7 วันเขาก็ย้าย
ครับ
ออกไป
อืม
น่าจะเป็นวันที่7นะครับที่ผมได้เห็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ
อืม อืม
ก็ทำกิจวัตรประจำวันเลยทุกครั้งเลยทำกิจวัตรประจำวันเลยแล้วก็ เปิดประตูเรามานั่งกินข้าว
อืม
การนั่งกินข้าวเนี่ยช้อนกับ จานจะได้ยินเสียงก๊อกแก้งก๊อกแก้งในเวลากินข้าวเนี่ยเราจินตนาการเราจะรู้ทันทีว่ามีเสียงก๊อก
ครับ
คือคนกินข้าวอะครับ
อืม
ผมมาตัดสินใจลุกมาเลย
อืม
ตัดสินใจลุกมาเลยด้วยความอยากรู้นะความอยากรู้สำหรับเด็กอายุ18
เออเออ
ปีนะ
เออๆๆ
คือถามว่ากลัวไหมก็ โคตรกลัวใช้คำนี้ดีกว่ามันก็มีบ้างนะใครจะว่าพี่น้องเลยก็จริงแต่ก็มีความรู้สึก
อืมๆๆครับ อืม
กลัวกลัวกลัวเยอะแน่นอนนะ
อือฮึ
แต่ความอยากรู้ว่ามันมีจริงไหม
ครับ
มันมีจริงไหมเหตุเรื่องแบบนี้
มัน อืมๆอะฮะ
ผมเอามือจับลูกบิด กั้นใจนะพี่กั้นใจอยู่พักหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ดึงพรวดลงไปเลยแล้วก็มอง
อ๋อ เจอไหม
มันเป็นเสี้ยววินาทีที่เราเห็นนะมันไม่ได้เห็นแบบนาทีต่อนาทีนะมันเป็นเสี้ยววินาทีที่เห็นคนนั่งกำลังแบบตักข้าวเข้าปากแล้วก็หายไป
ครับ อืม เฮ้ยขนลุกขนลุก
มันเป็นเสี้ยววินาทีจริงๆมันเป็นที่แบบ
เออ
มันไม่ใช่1
คือ
นาที2 นาทีมันเป็นเสี้ยวนาทีคือเราเห็นพอมันจับลูกบิดแล้วก็ดันไปปุ๊บ
ปุ๊บเห็นปึ้ง
เราเห็นปึ้งเห็นนั่ง กินบนโต๊ะกับข้าวเลย
อืมอืม
แต่มันเป็นช่วงสั้นๆที่แบบ
คือเปิดไปเห็นปึ้งแล้วก็หายปั๊บไปเลย
พริบตาเดียวเสี้ยววินาที ใช่ ใช่เพราะว่าข้างนอกผมบอกไปแล้วว่าไฟผมเปิดไฟตามครัวไว้จะมีไฟตามที่สว่างอยู่แล้วไม่สามารถที่ว่าไม่นั่นไม่ตาฝาดแน่นอน
อา ครับ เออ
แล้วก็หายไป
ครับ
แล้วก็ เราก็ปิดประตูเข้ามาเราคิดว่าตาสั่นนะพี่ตอนนั้นบอกเลยว่าสั่นมีอาการสั่นแน่นอนเขาเข้ามานอน
อืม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  ครับ
ประมาณช่วงดึกได้
อือฮึ
ยินเสียงไหลกินข้าวเสร็จเรียบร้อยปิดประตูเก็บของในห้องมีความรู้สึกว่าเหมือนคนเข้ามาเก็บของในห้องเขา
ครับ อะฮะเหมือนเดิมอย่างที่เราได้ยินอืม
ทั้งแก๊กก็แก๊กแล้ว ใช่ครับแต่มันเป็นครั้งสุดท้ายที่เก็บพอเสร็จแล้วปิดประตู
ครับ
แล้วก็เปิดประตู แล้วก็ได้ยินพูดคำสุดท้ายว่าไปแล้วนะ
อะฮะ
หนูไปแล้วนะ
ครับ
คำสุดท้ายทุกคนได้ยินหมดเลย
ทุกคนในบ้านด้วยอืม
แล้วก็ เพราะว่าพ่อแม่ไม่หลับอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนฟังอาการนี้ไง
เออๆๆๆ
เปิดประตูปิดประตูเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทุกคนต้องเจอไง
ครับ
7ตลอด7 วันที่เราเจอด้วยกันเนี่ย
อืม
แล้วพอวันสุดท้ายเนี่ย เปิดประตู
ครับ
แล้วก็ได้พูดว่า ไปแล้วนะ
อือฮึ
หนูไปแล้วนะแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ไปแล้วก็หายไปตอนเช้าแล้วก็มาพูดคุยกัน
อืม อืม ครับ
ทุกคนก็ได้ยิน ในทิศทางเดียวกันหมดแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ ผมก็ย้ายบ้านละจากที่นั่งตรงนั้นย้ายมาอยู่ข้างนอกละไม่ได้อยู่ที่นั้นไม่อยู่ในตัวเมืองแล้วแต่ว่า เสื้อผ้าที่ใส่กับศพ วันตายนะก็ยังใส่ติดตัวตุ๊กตาที่เขารักอยู่เก็บอยู่ทุกปัจจุบันเนี่ย
ทุกโอ้โฮเดี๋ยวนะขนลุกเดี๋ยวเสียชีวิตมา24ปีแล้วเสื้อของน้องหรือว่าข้าวของอะไร
แม่เก็บไว้ ทุกวันเนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ
หลายๆอย่างก็ยังคงเก็บรักษาไว้อยู่
ใช่ เอามาเก็บไว้ห้องหนึ่งห้องเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นชุดที่เขาใส่
เออ
ที่เขาแล้วก็ตุ๊กตาที่เขารักเขาก็ใส่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยแล้วก็เก็บไว้เนี่ยปัจจุบันนี้ยังเก็บไว้อยู่
ครับ อืมอืม อืมๆๆ
แต่หลังจากนั้นก็ ทุบห้องนั้นทิ้งนะ
ทุบไปเลยนะ
ทุบห้องนั้นทิ้ง
ครับ
ไม่เกินประมาณเดือนหนึ่งได้นะเพราะว่าอยู่ไม่ได้เพราะแม่จิตหลอน
อืม
พอเห็นห้องเราจะร้องไห้แต่เราก็ทุบห้องทิ้งเลย
ครับ
แล้วก็อยู่ที่นั่นได้ประมาณ สัก10 ปีได้นะ
อืม
แล้วก็ย้ายออกก็โทษผมว่าย้ายออกมาก่อนละย้ายออกมาหมดเลย
อืม ครับ
นะมันก็เรียกก็ประมาณนี้ครับ
อะฮะๆโอ้นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับก่อนที่จะไปมีคำถามขออนุญาตแสดงความเสียใจกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับถึงแม้ว่ามันจะ
ใช่ครับ ครับผม อันนี้คือเป็น คติสอนใจหลายๆคนเลย
อะฮะอา
ผมจะที่จริงจะเล่าเรื่องอื่นแต่ว่าขอเล่าเรื่องนี้ก่อนเพราะเหมือนมันคติ
ครับ
ถึงมันจะไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเราสูญเสียตรงนี้ไปแล้วเราจะดึงกลับมาไม่ได้เลย
อืมๆ อืม ครับใช่
ผมจะบอกหลายๆคนเด็กเด็กสมัยเนี้ยหลายคนที่มีความรักอ่ะ
อะฮะ อืม
ผมบอกให้มองไกลๆเลยเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช้คำนี้ดีกว่า
อาใช่
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
นะครับ ครับ
ผมใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
แล้วเราเจอชีวิตใหม่ที่ดีกว่าด้วย
ครับนะฮะแต่ณตอนนั้นอย่างที่บอกนะมันอาจจะเป็นแบบเป็นรักครั้งแรกอะเอาความรักบริสุทธิ์ของเด็ก
ครับผม ใช่ครับมันเด็กเด็ก
มันเด็กคนหนึ่งอะ
เด็กมากไง
ก็เลยไม่ทัน
ใช่ครับเด็ก
ใช้สติในการคิดนะครับใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินเสียมากกว่า
ใช่คำว่าประชดเนี่ย
นะครับ เออนะฮะคำเดียวแท้ๆเลยนะครับ
ใช่ครับคำเดียวและทำให้เกิดการสูญเสียจนปัจจุบันเนี่ย
อืม อืมอืมซึ่งสุดท้ายเนี่ยคนที่เราประชดเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาแหยะเขาเรียกว่า
เขา ไม่ได้สนใจเราเลย
สนใจอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่ครับ
นะครับพี่
แต่พอมาถึงวาระสุดท้ายของเราก็ไม่อยากตาย
อืม อืมนะครับ
คำนี้ มันเป็นคำที่ ถ้าใครได้ยินเข้าถ้าอยู่เหตุการณ์มันจะรู้สึกว่ามันแย่มากเลยนะ
ครับ อื
คำว่าหนูไม่อยากตายเนี่ย
มๆๆครับนะฮะ
มันคือตัวหนึ่ง
นะฮะมี
ครับผม
คำถามคำถามหนึ่งคุณหลังนะฮะ
ครับผมครับผม
ตอนที่น้องมาอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนั้นทุกคนรู้หมดแล้วว่าน้องเนี่ยตั้งท้องถูกต้องไหมครับ
มารู้ตอนที่อยู่โรงพยาบาลครับ
ครับผมนะฮะตอนนั้น
เพราะหมอบอก
น้องท้องกี่เดือนอะครับตอนนั้นน่ะ
ไม่แน่ใจครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็
เออ จำไม่ได้แม่นใช่ไหม
จำไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
อะฮะ
ได้แต่หมอบอกว่าท้องนะ
อืมๆครับ
น้องท้องได้แต่บอกแค่นั้นเพราะว่าทุกคนไม่มีใครรู้แล้วครับที่เราบอกเราท้องเพราะว่าเราไม่มีใครรู้อะ
เออ อืม อืม
เพราะว่าผมมาตรวจแล้ว ท้องอะ
ครับ
ที่โรงพยาบาลนะครับ
อาเพราะมันจะมีคำถามตรงที่ว่าคือพอตอนที่น้องเสียชีวิตนะครับนะได้มีการผ่าเอาศพเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยออกมาหรือเปล่า
โอ้โหไม่รู้เลยครับเพราะตอนนั้นผมเพิ่ง18เอง ผมก็ไม่รู้เลยเพราะว่าณตอนนั้น
อ๋อ อืม
ไม่ทราบครับอาจจะเกิดการแท้งหรือในโรงพยาบาลหรือยังไงผมไม่ทราบนะ
อา
หรือยังไงไม่ทราบครับเพราะตอนนั้นเราก็
ครับ
เด็กแล้วด้วยแล้วก็ไม่รู้เรื่องนี้ด้วยไม่ได้นึกเรื่องนี้ด้วยคือเสียก็เอาศพกลับมาเลยก็ไม่ได้มีการพาออกนะ
อืม อืมๆ อะฮะ
ไม่ได้มีการพาออกก็เผาไปทั้งนั้นเลยนะ
น่าจะ
หรือว่าทั้งหมอเขา
เออๆ
คือแท้งผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะกินยาตรงนี้เข้าไปแล้วมันทำให้อะไรหรือเปล่าผมไม่เข้าใจ
อืมๆ
เพราะตอนนั้นเราเด็กเราไม่รู้ฮะบอกไม่ได้อะ
ครับ นะครับเพราะมันก็จะมีถึงความเชื่อไงว่าถ้าเกิดว่าตายทั้งตายทั้งกลมอะนะแบบเนี้ยมันจะเฮี้ยนไงแล้วยิ่งถ้าแบบว่าไม่มีการเอาศพ
ครับผม
เด็กเนี่ยออกจากท้องเนี่ยแล้วเผาไปพร้อมกันมันจะยิ่งทวีความเขาเรียกว่ายังเพิ่มให้เรื่องราวของดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ยเฮี้ยนหนักเข้าไปอีก
เพราะว่า ใช่ครับแต่ตอนนั้นเราไม่ทราบไงเพราะว่าตอนนั้นเด็กอายุประมาณ17
เออ เออ
18เพราะว่าเรื่องสมัยก่อนจะไม่เรื่องแบบนี้เราจะไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่
อืม อืม ครับๆอื
ไม่ค่อยได้รับรู้เท่าไหร่นะครับ
มๆๆๆเนาะ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่า
เอ
เอาออกหรือเปล่านะพอกลับมาก็ไม่มีการได้พาไม่มีการได้อะไรเลย
ครับ เออ
ก็ปกติอยู่มา28 วันก็ไม่ได้มีการอะไรเลย
ครับผม
ก็น่าจะไม่ได้ ผ่านะถ้าวิเคราะห์กันนะตอนนี้นะ
อืม ครับผมนะฮะ
ผมก็ไม่ได้คิดครับผม
โอเคได้นะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดประมาณหนึ่งแล้วกันนะคุณหรั่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับเรื่องราวประมาณหนึ่งครับผมครับ
นะฮะอ่ะยังไงสุดท้ายเนาะถึงว่าเรื่องเวลามันจะผ่านมานะครับไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะ
ครับผม
น้องๆหนูๆฟังอยู่เป็นนะฮะเป็นคติเตือนใจได้เป็นอย่างดีนะครับอย่าใช้
ใช่ครับเป็นอุทาหรณ์ให้แบบให้คิดเยอะๆเลยฮะ
ครับผมนะ
คิดเลยว่าเดี๋ยวสักวันมันก็ผ่านไปครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้มันก็ผ่านไปแล้วครับเดี๋ยวเราเจอชีวิตใหม่บอกได้เลย
อือฮึ ใช่ ครับ
เด็กๆสมัยนี้เนี่ย
อือฮึ นะฮะได้เลยขอบพระคุณมากนะคุณหรั่งไงคืนนี้อยู่ฟังจนจบเลยนะ
ครับผม ครับผมครับ ครับผมครับครับมีโอกาสเดี๋ยวเราจะโทรมาเล่าอีกครับผมครับ
ได้ครับผม ได้เลยครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอือฮึ
สวัสดีครับผม